หลังจากที่เมื่อวาน เราได้เอาตัวรอดจากผีทุเรียนที่แสนเหี้ยมโหด ตามมาไหมอะตามมาด้วยเหรอ วิ่งไม่ได้แล้วตาย ผมตายอย่างเห็นได้ชัด ผมตายอย่างเห็นได้ชัด มีชาวเน็ตมากมายที่ร้องขอชีวิต และส่งข้อความไปบอกคนสร้างเกมว่า ทำไมเกมมันยากจังครับ แบบนี้จะเล่นผ่านได้ยังไงอะ <laughs> ทำให้ตัวเกมได้มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ เอา puzzle ในห้อง save ออกไป ซึ่งให้ผู้เล่นสามารถ save เกมได้ตั้งแต่เริ่ม ว่ายังไงนะ นี่มันเป็นเรื่องที่ผมรับไม่ได้โดยเด็ดขาดเลย ไม่มีทาง ทำไมกัน ทำไมทุกคนไม่เจ็บปวด แบบที่ผมรู้สึกในเมื่อวาน รู้ไหมว่าผมเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องเล่นใหม่ตั้งแต่เริ่ม พวกแก ต้องเจ็บปวดเหมือนฉันสิ และด้วยความโกรธแค้นคนสร้างเกม จึงได้ให้กำเนิดโยไคตนใหม่ขึ้นมา นั่นก็คือ ปีศาจไอโต อะไรกันเราพวกนายได้เล่นเกมง่ายอะไรอะเกมผี nerf ตัวเองไม่มันเลย เอาละครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ห้องน้ำผีสิงของฮานาโกะซังใน part ที่ 2 ก็จะมาลุยกันต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับ หลังจาก part ที่แล้วเราได้เจอกับผีทุเรียนที่มีดวงตารอบตัวนะครับ จริงๆแล้วผีตัวนั้นเนี่ยมีคนคอมเมนต์บอกมาว่า เขาคือโดโดเมคิซึ่งเป็นโยไคประเภทหนึ่งเกิดจาก คนคนหนึ่งที่ชอบลักขโมยของนะครับ ชอบขโมยเงินของชาวบ้าน ซึ่งมันก็ตรงกับเรื่องราวที่เราเจอในเกมนะครับ เราเจอบันทึกของโดโดเมคิที่เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ชอบขโมยของคนอื่น หมายความว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะมีผีตนอื่นนอกจากฮานาโกะซังอยู่ด้วยที่เราต้องเจอสินะ ได้เวลา ขึ้นชั้น2กัน ว่าแต่ยูเมะจังหายไปไหนแล้วอะ อุตส่าห์เปิดทางให้แล้ว ยูเมะจัง กลับมาได้แล้ว อุ๊ย ที่โรงยิม มีเด็กคนหนึ่งนั่งอยู่ หรือว่าจะเป็นเด็กน้อยหลงทาง ต้องใช่แน่ๆเลยไปเอา เด็กน้อยคนนี้ มีความฝันว่า อยากเป็นสไปเดอร์แมน เธอก็เลยเลี้ยงแมงมุมไว้ด้วยนะครับแม่ถือว่าใช้ได้เลย <laughs> อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมของในตัวผมมันเยอะจังเลยฮะโอ้โหเอามาจากไหน ก็คือหลังจากเกมมันปรับ patch เนี่ยผมก็เลยลองไป speedrun มาด้วยนะครับ <laughs> ก็คือเล่นใหม่ตั้งแต่เริ่มนั่นแหละ แล้วก็รู้สึกว่ามันผ่านได้อย่างง่ายดายเหลือเกินนะ ก็เลยมีของ เสียงอะไรอ่ะ ก็เลยมีของในตัวมากมายแต่ผมได้ยินเสียง คนวิ่ง แต่ไม่เห็นอะไรนะ แปลกฮะ <laughs> หรือว่าจะอยู่ชั้นบน เอาล่ะเราจะทำการย่อนะครับเพื่ออนาคตที่ดีของเรา เจ็บ หรือไม่ต้องย่อดี ว้าเดี๋ยวอะไรโอ้โหอันนี้คือการต้อนรับเหรอเฮ้ย ไป โอ้อะไรเนี่ย อยู่แม่จังเหรออยู่แม่จังหน้าตาเปลี่ยนไปนะปิด โอ้โดนกัดไปทีนึงให้ตายเถอะเอามันเริ่มมาอย่างนี้เลยเหรอแบบไม่มี บอกกล่าวว่ามันคืออะไรเขา เริ่มกันมาอย่างนั้น น้องแมว ผมนึกว่ามันจะมีข้อมูลอะไรบอกเรา น่าจะเป็นโยไคตัวใหม่ที่เราจะได้เจอในวันนี้นะครับ ดูเลือดก่อนเหลือ50กัดแรงกว่าพี่ตาแดงเมื่อวาน โอ้โห เราไปไงอะเนี่ย มันจะเดินลาดตระเวนอย่างนี้เลยเหรอ แบบไอ้ หวัดดีเราคือยามโรงเรียนอะไรเงี้ยเหรอ ต้องคอยฟังเสียงดีๆนะฮะ เหมือนเขาจะอยู่ไกลเหมือนกัน เอาล่ะ ทางสะดวก ปั๊บ มีห้องน้ำชั้น2นะครับ เราน่าจะต้องไปจนกว่าจะถึงชั้น3แหละถึงจะได้เจอกับ ฮานาโกะซัง ส่วนตอนนี้ก็ สำรวจ ชั้น2เพื่อตามหาเพื่อนๆด้วย เรามีภารกิจสำคัญเอาตกใจสายยางในการช่วยเพื่อนๆ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันมี เคาะได้ด้วยอ่ะ ก๊อกก๊อก แต่นี้มันไม่ใช่ห้องฮานาโกะซังนะ ใครอยู่ยูเมะเหรอ ยู ใครวะ เอา แล้วเสียงมัน <laughs> มันอยู่หน้าห้องเนี่ยด้วยนะ เขาวิ่งไปแบบไม่กลัวผีเลยเหรอเขาคือใครอ่ะ เขาคือใครสาวน้อยคนนั้นช่างกล้าหาญผมนับถือในตัวเธอจริงๆ อ๋อ เอาละมาเริ่มสำรวจฝั่งซ้ายให้หมดก่อนนะครับ เหมือนผีจะไปฝั่งขวาเราเลยไปซ้ายนะฮะ เป็นเหตุผลที่ดี อันนี้เป็นทางออกเหรอ ถูกบล็อกไว้ด้วยใยแมงมุม โรงเรียนนี้ได้ถูกสร้างมาโดย วิศวกรที่ออกแบบมาอย่างดีนะครับสร้างเป็น <laughs> เขาเรียกว่าไงดีสร้างเป็นสี่เหลี่ยมให้เราวนจุกผีได้เหมือนกับเขารู้ว่า จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียน ห้องพักครู หวังว่าจะไม่มีครูพักอยู่ข้างในนะครับ ใครโทรมาตอนนี้ยังอีก ยังไม่เลิก เลิกเถอะโอ้แบตเต็ม แบตเต็มก็มา วาง บอกให้วางไงวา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 งแล้ว โอ้ให้ดูรูปแมวด้วยนะครับเผื่อจะมีขวัญกำลังใจในการเอาตัวรอด แล้วให้แบตมาอย่างเยอะหมายความว่าไงไอในห้องนี้ผมเห็นอีก2อันนะครับ นั่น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 นะเขาดุกดิกดุกดิกดุกดิกไปแล้วดุกดิก นาย เขาคือเจ้าไอ้เต้าดุกดิก ไปก่อนนะเราสวนทางกัน เธอไปฝั่งนั้นเราไปฝั่งนี้บ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงข้างหลัง ข้างหลังเธอตามมา โอ้แบตเตอรี่อีกแล้วอ่ะมีให้เยอะจังเลยอ่ะ เขาไม่มีมือเขาเปิดประตูไม่ได้ผมมั่นใจ อ่ะเดี๋ยวผมทะลุเหรอ ผมไม่ได้เปิดประตูด้วยซ้ำอ่ะผมทะลุ นั่นไงล่ะผมทะลุไหมล่ะหน้าแบบสั่นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ไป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 โดนกัดอีกทีนึงเฉยประตูมันบั๊กอ่ะคุณไม่ยุติธรรมคุณไม่ยุติธรรมเลยสักนิดนึงอ่ะ อันนี้ทางไปไหนอ่ะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว เราขึ้นชั้น3ได้เลยเหรอครับ ฮ่า เอาหมายความว่าเราไปหาฮานาโกะจังได้เหรอ ฮานาโกะจัง อยู่ไหนอ่ะมาหาแล้วนะ กุญแจโรงอาหาร ว้าว ตอนนี้ฟาร์มของเยอะมากนะครับ jorogumo เธอน่ารักจังเลยนะ ฉันได้ยินคำพูดแบบนั้นมาตั้งแต่เกิด ฉันเป็นคนที่โชคดีมากๆเลย ฉันมีครอบครัวที่อบอุ่น มีเพื่อนที่รักฉันอย่างบริสุทธิ์ใจ และไม่เคยอิจฉาฉันเลย ทุกๆคนรอบตัวเนี่ยดีกับฉันไปหมด ถึงแม้ว่าฉันจะเกิดมาน่ารักก็ตาม แต่ว่า ฉันก็พยายามมาตลอดเพื่อทำให้ตัวเองน่ารักมากยิ่งขึ้น ฉันพยายามอย่างหนักเลยล่ะ เพื่อเรียนรู้สิ่งต่างๆ เรียนรู้การใช้คำพูดที่งดงาม ท่าทางการเคลื่อนไหว เพื่อจะตามหาผู้ชายที่เหมาะสมกับฉัน อันนั้นแน่ใจนะว่างดงาม <laughs> ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ อะไรอะ รองเท้าเหรอ แล้วก็แบตเต็มแล้วนะครับ เก็บไม่ได้ ไม่มันมีเสียงคนเดินชั้น3ด้วยอะ ถามจริง มันคงไม่ได้มาพร้อมกัน2ตัวใช่ไหมถามจริง แต่เมื่อกี้น่าจะเป็นเรื่องราวของแมงมุมนั่นแหละครับ ครั้งหนึ่งเคยเป็นสาวงามมาก่อน แต่ว่าตอนนี้เขาได้เปลี่ยนไป เพราะเขาได้กินแมงมุมเข้าไปนั่นเอง และนี่คือห้องน้ำของฮานาโกะซังนะครับ ฮานาโกะซัง มาเล่นกันเถอะ ไม่เหรอ ไม่ก็อย่ามาที่หลังนะตอนนี้เชิญแล้วไม่มานะ ตอนชวนแล้วไม่มา มันมาแอบมาที่หลัง ห้องม.6 ล็อกทั้งหมดนะครับเข้าไม่ได้ ด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างมันทำให้ชั้น3นี่ มืดกว่าชั้นอื่นๆมากเลยนะครับต่อให้ผีอยู่ตรงหน้าก็ไม่เห็นไม่ใช่เหรอวะเนี่ย โอ้ไม่อยากนึกภาพตอนที่เราต้องวิ่งหนีผีชั้นนี้เลยอ่ะ ผีมันคงเห็นเราก่อนแน่ๆ ห้องดนตรี นี่ไงห้องวิทยาศาสตร์ เย้ สวยงาม ในนี้มี เหรียญขอบคุณครับ เอาว่ะเตรียมพร้อมเซฟ อ้าว ห้องวิทยาศาสตร์มันไม่มีของเลยอะแล้วเรามาทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้เราเหลืออะไรบ้างเหลือกุญแจ สีชมพูเอ๊ะ แล้ว เขากลับมาได้ยังไงอะ เขาควรจะแตกไปแล้วดิ วะ อ่ะ เจอชะตากรรมเดิมนะครับแตกอีกรอบ คืออะไรครับเนี่ย ตู้เก็บรองเท้าเปื้อนเลือด เอ๊ะจะว่าไปถ้าเราเอารองเท้าใส่ได้ไหม ใครวิ่งมาใคร ใครวะ เฮ้ย กุญแจห้องสมุด อ้าวเอาแล้ว เป็นกุญแจที่อยู่ชั้น3นะครับเอาล่ะ ผมว่าชั้นแรกไม่น่ามีเลยหรอกเราน่าจะวิ่งไปได้เลย ห้องสมุด พางเปิดประพางมันทำไม <laughs> ไม่มีผีบรรลักษ์ใช่ไหมครับมันดูมืดเหลือเกิน อะไรเนี่ย คุณให้ผมดูอะไรเนี่ย โหมีของเยอะเลยในนี้ที่สำรวจได้นะครับสาวน้อยเวทมนต์ <laughs> อะไรครับเนี่ย วาด เอาไปปั๊มหน้าใคร <laughs> เอาไปปั๊มหน้า ยูเมจังแล้วกันนะ <laughs> กุญแจห้องพยาบาล เดี๋ยว หมายความว่าต้องลงไปข้างล่างใหม่อะนะ <laughs> อะไรครับเนี่ยขึ้นขึ้นลงลง ผมว่ามันน่าจะมีของซ่อน มากกว่านี้ มีใครซ่อนอยู่ตามชั้นหนังสือหรือเปล่า ยูเมจังเอริจังเธอไปแอบอยู่ไหนกันน่ะแนบเนียนเหลือเกินนะเนี่ย เราคนทั้งสามเอ้ย jorogumo 2มา ฉันคิดว่าชีวิตของฉันจะมีความสุขไปตลอดเหมือนกับชีวิตก่อนหน้านี้ แต่ถึงอย่างนั้น ในวันก่อนที่ฉันจะแต่งงานน่ะ ฉันก็ถูกทิ้ง มีใครบางคนที่ผมอยากจะปกป้องมากกว่าคุณ เขาพูดแบบนี้กับฉัน ไอ้ผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันไม่ได้มีอะไรดีไปกว่าฉันเลย ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะชอบคนอื่น อีกคนที่มันไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรเลย เป็นไปไม่ได้ ยกโทษให้ไม่ได้ ฉันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ความคิดที่น่ารังเกียจก่อตัวขึ้นในใจของฉัน และมันก็เริ่มปรากฏขึ้นที่ร่างกายของฉัน เธอสวยจังเลยนะ มีใครบางคนพูดกับฉัน ด้วยหัวใจที่ตายด้าน ฮานาโกะอย่างนั้นเหรอ เธอน่ารักเหมือนอย่างเคยเลย มาเล่นด้วยกันไหม และหัวใจของฉันก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข สรุปว่าก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงาม ทุกคนเนี่ยต่างชมเธอ แต่ว่าผู้ชายที่เธอหวังจะแต่งงานด้วยเนี่ย กลับไปมีใจให้ผู้หญิงคนอื่น และก็นอกใจเธอทำให้เธอนั้นรู้สึกเกรี้ยวโกรธนะครับ และร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนไปกลายเป็นโจโรกุโมะ แต่ว่ามันมีจุดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ ตั้งแต่พี่ผีร้อยตาใน part ที่แล้ว แล้วก็แม่ผีแมงมุมใน part นี้เนี่ย ทั้งสองคนเจอกับฮานาโกะในประโยคสุดท้ายของบันทึก หมายความว่า ทั้งสองคนไปเล่นกับฮานาโกะซัง แล้วก็กลายเป็นเหล่าโยไค อย่างนั้นเลยฮานาโกะเป็นต้นตอของทุกอย่างสินะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ น่าจะเป็นคำสาปของฮานาโกะ เป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง ผมรู้สึกว่ามันเดินสะดวกมากเลยนะ ผม ไม่เจออะไรเลยช่วงนี้ แต่ก็ดีแล้ว ชีวิตผมดูดีมากนะ ชีวิตผมมีความสุขดี เอาล่ะ เราจะไปที่ห้องพยาบาลกัน มันเหมือนมีใครวิ่งตามมาจริงๆนะ มันน่ากลัวมากๆ แต่มันไม่มีอะไรไง คือมันไม่มีไง ไม่ใช่ว่าผีมันปักมองไม่เห็นนะมัน <laughs> อันนั้นก็น่ากลัวไปอีกแบบนึง เอาล่ะ ไขประตู ตาม ว้าว กล่อง มันต้องแบบนี้ดิครับ ห้องพยาบาลต้องแบบนี้โอ้กล่องพยาบาลมากมายนะครับ โอ้ฟาร์ม เอาอะจะว่าไปไหนๆก็แวะห้องวิทยาศาสตร์หน่อยแล้วกันนะครับ จริงๆมันก็มีของตกอยู่เหมือนกันนะมันคืออะไร วัด อ๋อดูดน้ำเรียบร้อย ปั๊มได้กาวยูฮูมา เอาไว้ดมและทาในหลอดเดียวกัน สามารถกำจัดใยแมงมุมได้ <laughs> ไม่มีทางที่ผมจะตายในจุดๆนี้ได้ผมพกกล่องพยาบาลมามากมายเข้ามาเลย Come on man โจโรคุโมะซังไปหลบอยู่ไหนน่า มาทักทายกันหน่อยสิ ถ้าไม่มาจะไปพังใยแมงมุมแล้วนะ ไปแล้วนะ เรียบร้อยวัดดัด ที่นี่คือที่ไหน โรงยิมตอนเริ่มนี่นะ ที่เราเจอกับ เด็กผู้หญิงนั่งอยู่นะครับ ไม่มีอะไรนะ <laughs> ผมว่ามันเงียบแปลกๆอ่ะ บรรยากาศมันเงียบ <laughs> เหมือนว่า มันเงียบก่อนที่จะมีบางอย่างโผล่มาผมขนลุกเพราะว่ามันเงียบนี่แหละ เอา เราอยู่บนเวทีเหรอ <coughs> ตอนนี้ผอ.ขอประกาศว่า ให้ผีทุกตนกลับบ้านได้นะครับประกาศปิดปีการศึกษาทุกคนไม่ต้องมาเรียนแล้วเย้นะอย่ามาหลอกหลอนผอ.อีกเลยขอบคุณครับขอบคุณ <laughs> คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง มีห้องข้างล่างด้วยนะ ทางออกแต่ว่าออกไม่ได้ ว้าว จะดีเลยเราลงมาอย่างนี้จะดีเลย แต่ก็ต้องลงมานะครับ เพื่อตามหา ของที่อาจจะซ่อนอยู่ข้างล่างนี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย ว้าว อะไรครับเนี่ย มันมาแล้วจริงๆมันมาแล้วจริงด้วยอะไรอะ อะไรไม่รู้แต่มันมาแล้วอะผมไม่รู้ว่าคืออะไรด้วยซ้ำอะ โอ้โห โอ้โหกุญแจมีกุญแจเราไข เราสบายดีไม่เป็นไร ทุกอย่างยังคงเรียบร้อยดี ในห้องมีกุญแจในกุญแจมีกุญแจนะครับห้องอะไรครับกุญแจอะไรล่ะครับกุญแจห้องคอมพิวเตอร์ ไม่แน่ใจว่าถ้าออกไปตอนนี้จะเจอกับอะไรนะครับแต่ตอนนี้เราได้หลอดไฟมาด้วยเอา นี่ผมเป็นช่างไฟเหรอเนี่ย อาจจะใช่นะครับผมอาจจะต้องเป็นช่างไฟชั่วคราว แต่ว่าตรงนั้นน่ะ เฮ้ โอ้โหมันออกมาจากปากของโจโรกุโมะใช่ไหมเนี่ยนาย ไป ตายตายตายมันตายมันตาย ไข ไม่ทันแล้วหนีก่อนแล้วจะเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้กันมา มันยิงใหญ่มันคือสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนโอ้โหเขายิงมันยิงใหญ่เลยหลบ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  ทำไงครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห นี่คือรังไข่เหรออู้เราเผาได้ เราเผาได้ อุ้ยตัวอ้า โห เราน่าจะต้องทำลายรังไข่โดยที่ไม่ให้มันเห็นตัวเรานะ นะโม วิญญาณร้ายจงถูกกำจัด ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวนะ ออกแนวยืยๆอย่าแยงมากกว่านะครับ นะโมเฮ้ยโอ้โหมีการส่งลูกสมุนมา ไม่เลวนี่นะ ตายไป เอาล่ะ หลอดไฟหายไปใส่ อ๋อมันมีการฉายแสงได้ด้วย ว้าว รู้ไหมเกมนี้มันทำให้นึกถึงเกมผีเก่าๆเกมหนึ่งที่ผมเคยดู แต่ผมไม่กล้าที่จะเล่นมันเลยอ่ะ มันก็คือเกม White Day นะครับ แล้วเกมนี้ผมว่ามันให้บรรยากาศบางอย่างที่คล้ายๆกันนะครับด้วยรูปแบบ gameplay แบบนี้ ซึ่ง <laughs> ผมไม่กล้าเล่น White Day แต่ผมต้องมาเจอเกมนี้ด้วยตัวเองเฉยเลยเนี่ย มันไม่ได้ตั้งใจเนี่ยปกติแล้วเกมของคุณ Chilla's Art เขาต้องเป็นเกมที่รักสงบไม่รุนแรงป่าเถื่อนแบบนี้สิ โอ้ยิงใหญ่เลย ได้อยู่ มีเสียงแมงมุมแฮะ มันมาดักอ่ะ ไม่แต่ผมต้องไปไขประตูนั้น เอ้ยมีแบตด้วยขอบคุณครับ หลอดไฟ กุญแจกุญแจไม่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  โอ้โหจุกจุกหลบแบบ The Matrix ว้าย แมงมุมกัด แมงมุมกัดโอ้แล้วที่ไขมันอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อมันต้องมีห้องที่มีอุปกรณ์เก็บอยู่นั่นไงครับนั่นอย่างชัดเจน มันใช่หลบปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเขายิงมาแล้วหลบจุกไอ้เจ้าอย่างโปรจุกอย่างโปรปิดปิดเอาปิดสิครับ บันไดเหรอ บันได แบตเตอรี่กับบันได หลอดแบตเตอรี่ โอ้โห บันไดเนี่ยน่าจะเอาไปวางตรงนี้ชัวร์ๆ นี่ผมปีนขึ้นมาแล้วเหรอ The Matrix โคตรๆเรานี่แหละยอดมนุษย์บอกเลยว่ายอดมนุษย์ไปฉายแสง ตูม ว้าวใครอะ เฮ้ เอริจังมันเอริจังใช่ไหมไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเรามาช่วยแล้วเราจะจัดการแมงมุมให้เอง เอริจังรีบไปซ่อนตัวก่อนอ่ะ สะดุ้งหมดเลือดเหลือ35แล้วอ่ะ กินหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะมันจะโดนอะไรฮิตหนักๆตายได้เลยอ่ะ ไม่เสี่ยงแล้วกันนะครับ ไม่ถึง นะโมหลบจุกจุกจุกโอ๊ยจ้า อีกนิดเดียว เดี๋ยวโอ๊ยอีกแล้วไอ้ มาจากไหนเนี่ย แกยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ ตาย ตายตายตายเออตายเออตายแล้วโอ้ โดนกัดอีกให้ตายเถอะ นี่นะจูบจูบจูบ ละลายละลายละลายรังไข่เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โหทำไมมุมข้างล่างมันเยอะจังทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะครับทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะครับ หลอดไฟอยู่ไหนหลอดไฟ ฮะ อะไรอะยูเมะจังยูเมะจังเห็นหลอดไฟสักอันไหมยูเมะจัง จุด ฉันเป็นคนที่แย่ที่สุดเลย ฉันทำอะไรลงไป ยูเมะจังเห็นหลอดไฟไหมไม่สนคือไปทำอะไรมาก็ช่างเถอะเอาหลอดไฟมา เอริจังกำลังอยู่ในอันตราย ฉัน น่ะอิจฉาเอริจังมาตั้งแต่ตอนเรียนปีหนึ่ง เพราะว่าเธอน่ะเป็นจุดสนใจของทุกคนมาตลอดแต่ว่าฉันน่ะได้แต่นั่งอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ทำตัวขี้ขลาดไม่กล้าเข้าสังคม และตอนที่พวกเรา เรียกฮานาโกะซังออกมาน่ะฉันก็ดันไปเผลอคิดถึงภาพของเอริจัง และนี่น่ะน่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไม ฮานาโกะซังถึงได้ปรากฏตัวออกมาแล้วมาตามหาพวกเรา ฉันขอโทษนะ ฉันสมควรจะตาย ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเอง โอ้ยูเมะจังอ้าวยูเมะจังนึกว่าจะให้หลอดไฟไม่มีเหรอ แต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่ายูเมะจัง เป็นต้นตอให้เอริจังต้องโดนคำสาปนะครับแต่ไม่ใช่ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ร่ายคำสาปใส่เรานี่นะ ไม่แน่ใจว่า เอริจังจะอิจฉาอะไรเราหรือเปล่านะ นี่ไงไอห้องนี้ เปิด มีหลอดไฟไหม แบตเตอรี่แบตเตอรี่ อ๋อ หลอดไฟเจอแล้วเย้ ได้หลอดไฟแล้วแกไม่รอดแน่ แกคือเอริจังหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่เอริจังเนี่ยเรื่องราวคล้ายๆกับโจโรกุโมะเลยนะกลายเป็นสาวสวยแต่ว่าเขายังไม่ได้แต่งงานน่าจะไม่ใช่นะครับน่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ ตัวน้อยมันอยู่ไหน ทำมาเป็นเนียนสาย stealth หรือเราอะฮะ ตาย หวังว่าเอริจังจะปลอดภัยนะครับตอนนี้แต่ว่าเรา ต้องแปะหลอดไฟตรงไหนที่มันยังไม่แปะ น่าจะฝั่งนั้นว่ะ วิ่งไปเลยแล้วกัน คนมันรีบ speedrun เฮ้ย ทัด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 แท้ทัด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 แท้เมื่อกี้เอาเทียนขึ้นมาด้วยนะเอาผิดอันด้วย แต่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 เรียบร้อย <sighs> ส่วนตัวผมกลัวเจ้า ผีใน part ที่แล้วมากกว่านะ อันนั้นมันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ไง <laughs> แต่ว่า part นี้เนี่ยแบบเหมือนทำใจยอมรับมาได้แล้ว ก็เลย ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ จัดการ jorogumo ได้เรียบร้อยแล้ว ยังมีตัวใหญ่อีกเลย หนีไปไหนอะโอ้ยังมีหลายตัวเลยด้วยแหละ แต่ว่าตรงนั้นมีของตกอยู่ อย่า เข้ามา ยังอีก สวย ได้เทียนพิธีกรรมมาอีกอันนึง part ที่แล้วตอนที่เราปราบ โดโดเมกิได้เนี่ยก็ได้เทียนพิธีกรรมมาเหมือนกันนะ ซึ่ง น่าจะเอาไว้ทำพิธีแก้คำสาปแน่ๆเลย และเดี๋ยวเราไปหา ยูเมจังก่อนยูเมจังยังไม่ตายใช่ไหม เมื่อกี้ผมเหยียบแล้วมันโอ้มันเรียกเพื่อนมามันแค้นมันแค้น แต่เราไม่สนไปหายูเมจังก่อน ยูเมจัง ยูเมจังไปด้วยกันเถอะเราต้องออกจากที่นี่ด้วยกันนะ ฉันมันแย่เองน่ะ <laughs> ประโยคเดิมนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าจากบทพูดเนี่ยดูเหมือนว่ายูเมจังก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายนะ เหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะแค่ อิจฉาเพื่อนนิดหน่อยที่เพื่อนเป็นที่ popular แล้วก็ <laughs> มันก็ช่วยไม่ได้นะที่จะแบบเผลอนึกถึงขึ้นมาบ้าง มันเหมือนเวลาเราแบบพยายามที่จะไม่เกลียดใครสักคนหนึ่งอ่ะเพราะเรารู้ว่า มันไม่ควรไปเกลียดหรือว่าทำร้ายคนอื่นแต่ว่ามันก็ยากนะ ที่จะแบบห้ามนึกถึงเลยใช่ไหมแล้วนั่น โจเจท่าสวยมาอีกแล้วนะ ขำขำ เธอจัดการกับเจ้าปีศาจร้ายนั่นได้แล้วสินะ แต่ว่ามันก็แค่ปีศาจร้ายนั่นแหละมันก็เป็นได้แค่นั้น ไม่มีอะไรมากกว่านั้นเหมือนจะเป็นผมไม่แน่ใจนะเหมือนจะเป็นแบบปีศาจชั้นต่ำอะไรแบบนี้โดนดูถูก แต่ว่าวิญญาณเร่ร่อนนั้นยังคงอยู่ ระวังตัวด้วย ครั้งนี้เนี่ย เมื่อมันมา เธอจะต้องจัดการกับมัน ก่อนที่มันจะฆ่าเธอ มันสามารถทำร้ายเธอได้ ตอนที่มันน่ะ โผล่มาให้เธอเห็นเท่านั้น หมายถึง ฮานาโกะซังเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรด้วยนะโอ้ฉายแสงไม่ได้นะแข็งแกร่ง แข็งแกร่งนะเนี่ยเราเนี่ย แล้วเขาเป็นใครทำไมเขาต้องมาช่วยเราด้วย น่าคิดนะครับ อ๋อผีแมงมุมที่ชั้น2น่าจะหายไปแล้วมั้งเอาล่ะแต่ว่าผมคิดว่าผมจะกลับไป save ก่อนแล้วก็ <laughs> สำหรับ ฮานาโกะซังใน part นี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้รอติดตามบทสรุปของเกมฮานาโกะซังได้ใหม่ในคราวหน้า สำหรับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ <laughs> ตกใจ โอ้ jump scare เงียบ ใครยูเมะจังเหรอ ยูเมะจังรู้ด้วยเหรอว่านี่เป็นห้องปลอดภัยอ่ะโอ้จุด save ฉันขอโทษ ฉันช่วยอะไรเธอไม่ได้เลย ถ้าหากฉันต้องเจอกับเจ้าปีศาจนั่นอีกแล้วก็ ฉันคงกลัวจนไม่กล้าขยับไปไหนแน่ โอ้ถ้าเป็นเรื่องจริงเราก็ผมก็กลัวนะ คงซ่าสั่นๆแบบยังไม่ค่อยมั่นใจอ่ะ <laughs> ขาที่สั่นไปหมด อาจจะฉี่แตกเลยก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ว่าพอเป็นเกมเนี่ยก็แบบรวบรวมความกล้าได้ง่ายขึ้นนะ จะว่าไปเกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างคิดว่ามันแตกต่างจากเกมอื่นของคุณ Chilla's Art มากๆเลยนะ เกมนี้ทำออกมาได้ น่ากลัวแล้วก็ดีมากๆเลย <laughs> ผมชอบแล้วก็เกลียดมันในเวลาเดียวกัน ผมเกลียดมันเพราะว่าผมกลัวนี่แหละ ก็หวังว่า ยูเมะจัง <laughs> ยูเมะจังจะรอดนะทำไมหน้าหลอนนะหลอนเกินไปแล้ว ทุกคนก็อย่าลืม ติดตาม part ต่อไปกันด้วยนะคะ <laughs> มาเอาใจช่วยยูเมะจังด้วยนะคะ